หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
เอาเรื่องมาสุดพลิกร้ายอีกแล้ว
ครับ
คนก็ติดภาพร้ายร้ายนอกจอหรือเปล่า
ครับผมอืม เราไม่นอกจอครับนอกจอก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ
เออกลัวคนจะติดภาพไปแบบว่าเอ้ยเป็นคนร้ายแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
<laughs> ก็โอเค โอ้ไม่น่าขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอเราเจอพี่ๆเพื่อนๆก็น่ารักทุกคนนะครับส่วนใหญ่ก็มาแบบทักทายมีมาตีมาหยิกบ้างนิดหน่อยครับใช่แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องละครครับ
เพราะปกตินิสัยส่วนตัวเราเป็นคนยังไงบ้างคะพี่เดี่ยว
ส่วนตัวเราก็แบบประมาณนี้ครับก็ร่าเริงแจ่มใสก็ชอบพูดคุยครับผม
เออเขาบอกว่า
ไม่ร้ายขนาดในละครแน่นอนนะ
เออเขาบอกในละครนี้คืออินจัดเลยมีแบบว่าบทร้ายๆติดต่อมาอีกไหมครับ
อืม มีครับมีครับตอนนี้ก็มีถ่ายอยู่ด้วยครับผมแต่ว่าในไลฟ์ที่นี้ก็จะไลฟ์แบบคนละแบบประมาณนี้ครับ
เออ เออ
แล้วแต่เนื้อเรื่องตัวละครแล้วก็สังคมสภาพที่ตัวละครนั้นอยู่ครับ
จะมีโอกาสกลับไปได้เป็นผู้ชายอบอุ่นเหมือนเดิมไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะมีครับมีเพราะ <laughs> มีแล้วก็มีแบบ comedy ด้วยครับมี comedy ด้วยใช่
เออ เออเออเออส่วนตัวเราชอบอันไหนมากกว่ากันคะระหว่างร้ายกับ
เรื่องนี้ feedback เป็นยังไง
ส่วนตัวเหรอ
ผู้ชายดี
จริงๆชอบหมดเลยครับเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละบทก็จะมีเสน่ห์หลากหลายแตกต่างกันแบบนี้ฮะดีก็จะมีหลายแบบร้ายก็จะมีร้ายหลายแบบแบบนี้ครับอืม
feedback เป็นยังไงบ้างครับพี่เดี่ยว
ยังเลยครับสนุกมากสนุกมากเพราะว่าเรื่องนี้มีบูด้วยเราก็ชอบเราแบบอยากเล่นบูเต็มที่มานานแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกครับที่ได้เล่นบูแบบเต็มที่ครับ
feedback เป็นไงบ้างคะละคร
ใช่ feedback ดีมากครับดีมากเลยต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามผลงานตลอดเลยครับ
ๆอ่ะพี่เดี๋ยวถามหน่อยล่าสุดมันมีพันทิปมาตั้งกระทู้ว่าแบบละครที่เราเล่น
จ้า อือฮึ
รอยฝันเนี่ยมันทำให้แบบเออรอยรักมันเหมือนแบบว่าคนญี่ปุ่นดูเราเขาจะตลกเพราะแบบหลายๆอย่างวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นจริงๆ
รอยรัก อืม ครับ อืมครับตรงนี้
เรารู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เรา ยอมรับในส่วนที่มีคนแนะนำเข้ามาก็เป็นสิ่งที่ดีครับเราจะได้ช่วยกันพัฒนาก็คือมีคนช่วยดูช่วยสังเกตช่วยสงสัยแบบนี้ฮะเราก็จะมาพัฒนาละครเราให้ดีๆยิ่งขึ้นไปครับ
ในส่วนของตัวการแสดงของเราเองมีคนติไหมคะว่าแบบ
การแสดงเหรอมีก็มีด้วยครับมีด้วยครับเราก็รับข้อมูลตรงนั้นต้องขอขอบคุณเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยทั้งติแล้วก็ชมครับเราจะนำข้อมูลทั้งหมดเลยฮะมาใช้ในการปรับแล้วก็ทำให้ดีขึ้นในทุกๆด้านครับ
มันทำให้ท้อไหมคะพี่ถ่ายมานานแต่แบบโดนกระแสอย่างนี้
อืม เอาจริงๆนะไม่ท้อเลยนะครับไม่ท้อเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำก็คือเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วครับแต่ถ้าตรงไหนที่แบบยังรู้สึกว่าติดขัดอยู่แนะนำพูดคุยเข้ามาได้ฮะเราพยายามเต็มที่ครับ อืม จ้ะ
หัวใจเป็นไงบ้างคะพี่
เฮ้ย
ครับตอนนี้ครับหัวใจเหมือนเดิมเลยครับผม
เดี่ยวตอนนี้
<laughs> เต้นเป็นปกติอยู่ครับยังไม่เต้นแรงกว่าปกติ
ไม่มีสาวคุย
เออ
ใช่ก็มีคุยบ้างครับก็เป็นเพื่อนๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ายัง
เป็นสีชมพูหรือยังคะหัวใจ
เลยครับยังเลยครับ
ฮะ
จริงๆ <laughs> รออยู่รออยู่เหมือนกันครับ
เออ
สาวที่ว่านอกวงการป่ะคะ
ครับ
นอกวงการ
ตอนนี้อะครับก็มีเพื่อนด้วยครับมีเพื่อนที่เป็นนอกวงการแล้วก็ในวงการที่พูดคุยครับ
ยังไงคะพี่เข็ดสาวในวงการหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับเราก็เป็นไปตามธรรมชาติเนอะก็ปล่อยให้เป็นไปตามแบบ ธรรมชาติที่เขากำหนดมาให้อะไรเงี้ยก็รออยู่ครับรอถึงเวลาจังหวะที่เหมาะสมก็น่าจะโอเคครับ
พี่เดี่ยวก่อนหน้านี้มันมีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนประมาณว่าเกย์เฒ่าประกาศซื้อกางเกงในใช้แล้วในบาร์
จ๋า เฮ้ยจริงเหรอครับ
ใช่
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยฮะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างครับก็ อย่างแรกต้องรู้สึกขอบคุณก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็ให้ความสนใจในตัวเราอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีที่ติดตามผลงานครับผม
รู้สึกมันอีไหมคะพี่รู้สึกแปลกๆไหมคะทำไมต้องมาซื้อกางเกงใน
ก็ ก็ ก็นิดนึงครับก็เพิ่งได้ยินตรงเนี้ยประมาณเนี้ยครับ
เออ
ใช่ครับ
กลัวไหมคะพี่เดี่ยว
ครับ
ข่าวแบบนี้กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่มีปัญหา
พี่เดชต้องเก็บกางเกงในอย่างดี
<laughs> ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
เอออย่างนักอะไรหลายๆคนไปฟิตเนสมักจะโดนแบบว่าขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เคยมีบ้างไหม
กลัวจะโดนบ้างไหมคะ
ไม่ ตั้งแต่เราได้ออกกำลังกายได้เล่นมายังไม่เคยนะครับยังไม่เคยมีอะไรแบบนี้ใช่
เออ แต่หลังจากนี้ก็ต้องระวังตัวมากขึ้นไหมคะ
ก็ดีครับ <laughs> ครับก็พยายามจะระวังตัวแล้วก็ save ตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
กลัวว่าถ้ามีข่าวออกไปคนจะมาช่วงชิงของเราอะไรอย่างเงี้ยพี่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันน่าช่วงชิงหรือเปล่าของผมอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เออโอเคค่ะ
ครับ เขินเลยครับ ขอบคุณ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424